สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับเหมือนเคยอยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับรายการที่พาท่านผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับนักวิชาการนักการเมืองในหลากหลายด้านนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับท่านผู้ชมก่อนที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นจะมีการเปิดประตูอย่างเป็นทางการซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องของการลงทุนกว่า2ล้านล้านบาทซึ่งรวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคในเรื่องของการขนส่งหรือโลจิสติกส์ด้วยตรงนี้ไทยจะได้ผลดีผลเสียอย่างไร จากกระแสการเตรียมการของแต่ละประเทศสู่การรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC อย่างเป็นทางการในอีก2ปีข้างหน้านี้ หากเปรียบเทียบความพร้อมของแต่ละประเทศในกลุ่มสมาชิกแล้วสำหรับไทยนับว่าเป็นประเทศที่มีความแข็งแกร่งในหลายด้านทั้งทางด้านอุตสาหกรรมด้านเกษตรกรรมด้านการท่องเที่ยวแต่มีสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยต้องเร่งพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางการค้าและเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในครั้งนี้คือภาคบริการด้านการคมนาคมขนส่ง รัฐบาลยุคปัจจุบันโดยนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงได้นำเสนอนโยบายการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมให้มีมาตรฐานเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสู่การเป็นศูนย์กลางคมนาคมในภูมิภาคอาเซียนและยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้สูงขึ้นทัดเทียมและก้าวล้ำกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งหนึ่งในการพัฒนาที่มีความน่าสนใจคือโครงการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงและการพัฒนารถไฟระบบรางคู่ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่อยู่ภายใต้พรบแผนเงินกู้2ล้านล้านบาทในขณะนี้ ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้านะครับจะกลับมาคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อนะครับเรื่องของการลงทุนโลจิสติกในเมืองไทยรวมไปถึงนะฮะรถไฟความเร็วสูงและรถไฟรางคู่อันไหนควรมาก่อนต้องคุยกันต่อในเรื่องนี้ครับ มองอย่างไรฮะกับการลงทุนในโลจิสติกระบบขนาดใหญ่ในไทย
สมมติให้ผมเป็น World Bank จะต้องตัดสินใจให้กู้เงินเนี่ย
นะฮะ ให้กู้เนี่ยจะให้ไหม
ผมบอกว่าอยู่ไป study มา
มันใช้เวลาเป็น10 ปีครับ เรานำเงินไปพัฒนาอย่างอื่นดีกว่าไหม
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
คุณคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB คุณคิดอะไรอยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิด ไม่ว่าคุณคิดอะไร คิดถึง SCB
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
We had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับ เรามีอยู่แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านในสัปดาห์นี้ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปในเบรกที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ จริงๆไม่อยากใช้ชื่อนี้นะฮะเพราะมีชื่อใหม่กันมาแล้ว โครงการที่เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดใหญ่ของเม็ดเงิน 2 กว่าล้านล้านบาท ที่จะมีการอนุมัติกันออกมา นั่นคือทางด้านของรถไฟฟ้ารางคู่ และรถไฟฟ้าที่เป็นข้องขากันคือรถไฟฟ้าความเร็วสูงจำเป็นต้องมีอันไหนมาก่อนมาหลัง priority เป็นอย่างไรพูดคุยกันครับกับทางด้านของดรสามารถราชบุรสิทธิ์นะครับสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และท่านนั้นยังเคยเป็นส่วนของอดีตรองผู้ว่ากทมฝ่ายโยธาและจราจรรวมไปถึงครับแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับซึ่งให้เกียรติกับเราอีกหนึ่งสัปดาห์กับทางด้านของรองศาสตราจารย์สมเกียรติโอสถสภานะครับที่ปรึกษาศูนย์วิจัยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีทั้งสองท่านนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
ขออนุญาตเริ่มที่อาจารย์สมเกียรติก่อนนะครับว่ามองอย่างไรฮะกับการลงทุนในโลจิสติกระบบขนาดใหญ่ในไทย
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
คือให้ผมพูดทั้งโครงการ ผมคิดว่าเรื่อง รถไฟรางคู่เป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
ผมไปนั่งรถไฟทั่ว ย่านอาเซียน
ครับผม
เรื่องที่สอง ถนนก็จำเป็น ผมไปสุราษฎร์เห็นโครงการไทยเข้มแข็งถนนไปหยุดอยู่ตรงกลาง
ครับ
ต่อไปไม่ได้ ท่าเรือก็จำเป็น
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของการทำเส้นทางด่านเชื่อมชายแดน
อืม
ในแถวยุโรปนี่เขาทำอย่างดีมาก
ครับ
มีจัดเป็นระบบไอ้ของเราเดินกันมั่วไปหมดเนี่ยนะ
อืม
ก็ควรจะทำทีนี้ประเด็นก็จะมาอยู่ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูง
ครับผม อ่า
ที่ผมตั้งข้อสงสัยก็คือด้วยงบประมาณเนี่ยผมได้ยินนะก็เหมือนคนไทยทุกคนได้ยิน
ครับ
ว่ามันจะไปถึงเชียงใหม่
อืม
แล้วก็จะไปถึงโคราช
ครับ
ตรงนี้นี่หนี้สาธารณะก็ขึ้นไปเกือบ 50% แล้ว
อืม
แล้วต่อไปอีก 7 ปีข้างหน้า ผมเข้าใจว่าก็คงจะหาเงินมาต่อไป ตรงนั้นเมื่อไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโครงการสร้างเมืองการออกแบบเมือง ผมเข้าใจเมืองแถวเซนรินิวทาวน์ของโอซาก้า
อืม ครับ
เมืองไทยมีการวางผังเมืองและยัง โครงการสร้างเมืองใหม่ ตามลายทางที่รถจะไป จอดเนี่ยนะครับ
อืม
เห็น รัฐมนตรีคลังท่านก็ไปเปิดศูนย์ออกแบบเมืองอะไร แต่มันยังไม่พอมันต้องมีระดับของ Urban Development Authority
อืม
ของมาเลเซีย ของไทยยังไม่มี ผมก็เลย ใจหนึ่งผมก็เชียร์
อืม
แต่ว่าพอมาอีกใจหนึ่ง ผมก็ยังสงสัย เอ๊ะ ในเมื่อผมไม่รู้ว่ามันจะใช้
อ่า
คุณจะต้องรู้
ครับ
ยี่ห้อของรถที่จะเอามาใช้ก่อน
ครับครับ
คุณจึงจะออกแบบรางได้
คือปัจจัย3 4 5 6 7เนี่ยยังไม่ complete ยังไม่ครบถ้วนเลย
ให้ผมเป็นผู้ สมมติให้ผมเป็น World Bank จะต้องตัดสินใจให้กู้เงินเนี่ย
อ่า ให้กู้เนี่ยจะให้ไหม
ผมบอกว่าอยู่ไป study มา
ช่วยเอารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันว่ามันยังไม่ครบถ้วนตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการศึกษา
เพิ่มเติม
ครับ
นะฮะทำไมถึงต้องมีการกู้ไปก่อน2ล้านล้าน ขออนุญาตถามดร.สามารถครับแล้วถ้าเกิดเทียบกันระหว่าง2โปรเจกต์ใหญ่นะครับรางคู่กับรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะฮะอันไหนควรมาก่อนมาหลังและความจำเป็นอันไหนหรือไม่ต้องทำเลยสักด้านหนึ่ง
<laughs> ครับ คือจำเป็นครับจำเป็นต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมและขนส่งสำหรับประเทศไทยนะครับ
ครับ
เพื่อประเด็นสำคัญก็คือลดต้นทุนโลจิสติก
อืม
ตอนนี้ของเราสูงมากครับต้นทุนโลจิสติกนั้นประมาณ
ครับ
15.2% ของ GDP ถือว่าสูงครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่มีระบบการขนส่งดีแล้วนะครับ
อืม ครับผม ครับ
ถามว่าควรจะทำ รถไฟทางคู่หรือรถไฟความเร็วสูงก่อน ผมเรียนอย่างนี้ครับเวลานี้เรามีทางรถไฟทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย 4,034 กิโลเมตร
ครับ
เป็นทางคู่และทาง3แค่ไม่เกิน400กิโลเมตรครับที่เหลือเป็นทางเดี่ยวทั้งหมด
ครับผม
ทำให้ความเร็วของรถไฟเนี่ยช้ามากครับ
ครับผม
โดยเฉลี่ยถ้าเป็นรถขนส่งสินค้าเนี่ย39กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ถ้าเป็นรถขนผู้โดยสารเนี่ยประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
ฉะนั้นจำเป็นต้องทำรางคู่ครับทางคู่เนี่ยจำเป็นจริงๆในแผนเงินกู้2ล้านล้านบาทนั้นนะครับก็มีการทำโครงการเหล่านี้แต่ทำไม่หมด
อืม ครับ ครับ อืม
ผมเองนี่บอกว่ารัฐบาลทำให้หมดเถอะยังขาดอยู่อีกประมาณ 1,000 กิโลเมตรท้ายหมดไปใช้เงินประมาณแสนกว่าล้านเองทำไมไม่ทำเพราะถ้าทำได้เนี่ยความเร็วของรถไฟของเราเนี่ย
อืม ครับผม เพิ่มขึ้นทันที
เพิ่มขึ้นทันทีอาจจะถึง100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับการขนส่งสินค้าก็จะเร็วขึ้นนะครับลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ฮะ ครับ อืม
มาถึงรถไฟความเร็วสูงนี่ผมอยากได้อยากนั่งอยากมี
ครับ
นะฮะ เคยสมัยเรียนอยู่ผมเรียนที่มหาลัยโตเกียวก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาว่าเมืองไทยน่าจะมีไอชินคันเซ็นบ้าง
อืม ครับผม
อาจารย์ท่านบอกว่าไปใช้เครื่องบินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเถอะ รถไฟความเร็วสูงนั้นใช้เงินลงทุนสูง
ครับ
ยังไม่เหมาะกับประเทศไทย
อืม
อันนั้นเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วครับ
ครับผม
มาถึงบัดนี้ถามว่าเหมาะสมหรือยังที่จะมี ผมเป็นห่วงครับเป็นห่วงว่าจะมีผู้โดยสารน้อย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เราเปรียบเทียบภูมิประเทศของประเทศไทยกับญี่ปุ่นนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเรามีพื้นที่ถึงประมาณ
ครับ
500,000 ตารางกิโลเมตรนะฮะญี่ปุ่นมีประมาณ
ครับ
300,000 กว่าหรือคิดเป็นประมาณ 60% ของเรา แล้วพื้นที่ของญี่ปุ่นนั้นส่วนใหญ่เป็นเนินเขาเป็นภูเขาครับ
ครับ
เป็นที่ราบแค่เพียง
อืม
20% ทำให้พี่น้องประชาชนของเขาเนี่ยตั้งบ้านเรือนถิ่นฐานอยู่สองข้างทางรถไฟ
ครับ
โดยเฉพาะบริเวณรอบสถานีรถไฟ
อืม
ส่งผลให้มีผู้ใช้รถไฟสูง
อืม
มากจำนวนมากแต่ของเราครับกลับกัน เรามีประชากรแค่ประมาณ 66-67 ล้านคนนะครับญี่ปุ่นก็มีประมาณ2เท่าเรา
ครับ ครับ
แล้วเรามีพื้นที่กว้างกว่าเพราะฉะนั้น
แนวราบอืม
ความหนาแน่นของประชากรเนี่ยของเราต่ำกระจัดกระจายครับส่วนใหญ่ไปตั้งบ้านเรือนถิ่นฐานอยู่สองข้างทางถนน
กระจาย ครับผม
ที่เรียกว่า Ribbon Development ครับ
นะฮะ
โอกาสใช้รถไฟมีน้อยนะครับผมเป็นห่วงตรงนี้
ครับผม อืม
นั่นคือประเด็นนะฮะเรื่อง population density เราน้อยกว่าญี่ปุ่น
ครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็อาจจะถูกโต้แย้งเลยว่าไก่กับไข่ครับอะไรเกิดก่อนถ้ามีการสร้างระบบสาธารณูปโภคไปถึงปุ๊บตรงนั้นก็สามารถเกิดชุมชนได้ในแต่ละฮับต่างๆ
มันใช้เวลาเป็น10 ปีครับ เรานำเงินไปพัฒนาอย่างอื่นดีกว่าไหม
ครับ
นะครับมันต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเมืองใหม่ไม่ใช่วันสองวันจะทำได้นะครับต้องใช้เวลานานนะครับ
อืม ครับผมยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะฮะนอกเหนือจากประเด็นว่าของเราเนี่ยภูมิประเทศต่างกันนะช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับทางด้านของอาจารย์สามารถและทางด้านอาจารย์สมเกียรติกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับผม
นี่เป็นการบิดเบือนตัวเลขทางด้านผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นคนไทยจึงอยู่ในความมืด
หาแม่งานให้ถูกต้องมาให้ชัดเจน
ฮะ
และอย่าให้ตกเป็นภาระของภาษีประชาชน
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิมวันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ครับเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการเรื่องเด่นอาเซียนนะครับอาจารย์สามารถค้างไว้ประเด็นแรกเลยภูมิประเทศต่างกัน
ครับ
นะครับประเด็นที่2คืออะไรฮะที่เป็นห่วง
ก็เรามีคู่แข่งที่น่ากลัวนั่นคือสายการบินต้นทุนต่ำ Low Cost Airlines นะครับ
Low cost airline เกิดแล้ว นะฮะ
และเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของรถไฟความเร็วสูงครับ นะฮะแล้วก็ค่าโดยสารเนี่ยพอๆกันด้วย
ครับผม
เช่นจากกรุงเทพเชียงใหม่ประมาณ 2,000 นะก็พอๆกับค่าโดยสารของรถไฟความเร็วสูงครับ
ครับ
ประเด็นที่ 3 ก็คือดูจำนวนประชากรนะครับบริเวณสถานีรถไฟความเร็วสูงนะฮะในเมืองอื่นในประเทศอื่นนั้นก็จะมีประชากรหลักแสนหรือเกือบล้านคนครับประชากรในเขตเมือง
ครับ อืม
ของเรามีหลักหมื่นเท่านั้น
อืม
เป็นห่วงตรงนี้แหละครับไม่ได้ค้านโครงการเลยอยากมีอยากได้นะครับ
ครับ ครับผม อืม
แต่ ลงทุนไปแล้วเนี่ยหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าผู้โดยสารน้อยก็กระตุ้นไม่ได้ครับ
อืม ครับผม
นะฮะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
กับมุมมองที่ว่าใช้ในเชิงพาณิชย์มากกว่าการท่องเที่ยว ขนส่งเชื่อมต่อระหว่างจีนและทางด้านภาคใต้ของเราและประเทศอื่นๆของเราที่ใกล้กัน
โครงข่ายปัจจุบันนะครับรัฐบาลก็บอกมาแล้วครับประกาศชัดเจนว่า ตอนแรกบอกว่ามียุทธศาสตร์ connectivity
อืม
เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านแต่เอาเข้าจริงมันไม่ได้เชื่อมหรอกครับไปเชื่อมด้วยรถไฟทางคู่ครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะรถไฟความเร็วสูงไม่เชื่อมครับ จากกรุงเทพเดิมนั้นสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์ศึกษาไว้นะครับเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดที่ควรจะสร้างก่อนที่สุดก็คือเป็นอันดับแรกก็คือกรุงเทพหนองคาย
ครับผม
นะครับและกรุงเทพไปประดังเบซา
อืม
นะฮะประดังเบซาก็ต่อเข้ามาเลเซียต่อเข้าสิงคโปร์จากหนองคายก็ต่อเข้าลาวแล้วก็ประเทศจีนต่อเข้าคุนหมิงนะครับได้ครับนั่นเป็นการเชื่อมโยงระหว่างประเทศและเป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม อืม
ลดความเสี่ยงในการลงทุนแต่มาถึงสมัยนี้นะครับ เขากลับเปลี่ยนเลยครับว่าเส้นทางแรกควรจะก่อสร้างก็คือกรุงเทพเชียงใหม่
ครับ
แล้วสร้างตลอดสายในครั้งเดียวเลยครับไม่แบ่งเป็นระยะด้วยถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทั้งที่การศึกษาเมื่อปี
อืม
2553 โดยสนข.เนี่ย
อืม อืม
สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรศึกษาว่า
ครับ
เส้นทางจากกรุงเทพไปหนองคายนั้นได้ผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจที่เรียกว่า
อืม
EIRR
อืม
Economic Internal Rate of Return สูงกว่าสายกรุงเทพเชียงใหม่แต่เมื่อไม่นานครับเมื่อประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมาสนข.หรือรัฐบาลนะฮะมารายงานใหม่บอกว่า
ครับผม
เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่นั้นมี
เชียงใหม่นะฮะ
EIR มากกว่า
อืม
กรุงเทพหนองคาย
ครับ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อเป็นการให้มีข้อมูล backup ข้อมูลสนับสนุนว่านั่นแหละเป็นเหตุผลที่จะต้องสร้างกรุงเทพเชียงใหม่ก่อน
ครับผม อืม
นะฮะ
ครับผม
นี่เป็นการบิดเบือนตัวเลขทางด้านผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจ นะครับและมีการปั่นตัวเลขอีกครับ
ครับผม อืม
นะฮะปั่นตัวเลขทำให้ EIR สูงกว่า 12% เพราะสภาพัฒน์กำหนดว่าโครงการที่รับการลงทุนนั้นควรจะมี
อืม ได้ต้อง
EIR มากกว่า 12%
ครับผมเห็นด้วยนะครับกับการลงทุนนะฮะว่าต้องเกิดขึ้นเพราะเป็นระบบสาธารณูปโภคของเราแต่เพียงแค่ว่า
ครับ
prioritize ก่อนอะไรมาก่อนมาหลังและสิ่งที่สำคัญมากกว่าแน่นอนคือรถไฟรางคู่ควรจะมาตั้งนานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอยากให้ทั้งสองท่านสรุปนะครับเริ่มที่อาจารย์สมเกียรติก่อนนะครับว่าแล้วโลจิสติกที่เหมาะที่สุด
ครับ ครับ
สำหรับการเชิงพาณิชย์ในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นทางไหน
คือผมคิดว่ามัน วิธีการในเรื่องของการทำไอ้โลจิสติกเมืองไทยเนี่ย ถ้าเทียบกับประเทศ ต้นแบบอย่างฮอลแลนด์ที่ทำหลายระดับเชื่อมโยงกันได้หมดเนี่ยนะ
ครับ
ของเรายังอยู่ที่ขั้นเริ่มต้น
อืม
ที่ผมอยากให้มีตอนนี้ วิศวกรรมผังเมืองมีไหม เรื่องที่สองในขณะที่ผมพูดถึง feasibility studies แบบเก่าเนี่ยนะครับ cash flow อะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเวลานี้มีการ
ครับ
สร้างแนวคิดใหม่ในการใช้ทุนจำนวนหนึ่งที่ลงทุนไป อย่างเช่นรถไฟ อุโมงค์
อืม
ถนน
ครับผม
มอเตอร์เวย์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็คือเมื่อลงทุนไปแล้วก็ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา เอาจดไปจดทะเบียนในตลาดหุ้น
Securitize ซะนะฮะ
securitize แล้วทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยโตขึ้นมามากกว่านั้นมาก
อืม
เพราะกลายเป็นกองทุน ตรงนี้พูดง่ายๆว่าเราสามารถจะมีวิธีบริหารทุน
อืม
สามารถวิธีคืนหนี้ได้อย่างเร็ว
ครับ
กว่ายุคก่อน
อืม
แล้วแม้กระทั่งมองในแง่ของการสร้างมูลค่าจากอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม ครับผม
ผมเห็นที่ญี่ปุ่น
อืม
ทุกสถานีที่รถไฟจอดโอ้โหมูลค่ามันเพิ่มมหาศาล
ครับ
แม้ทั้งรถไฟฟ้ากรุงเทพเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มมหาศาลเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ถ้าหากว่าเราใส่ปัจจัยนี้ในเรื่องของการออกแบบสถาปัตยกรรม
อืม
สินค้าที่มันมี value ขึ้นไป ตึกอาคารอะไรต่างๆที่มันเป็น headquarter
ครับผม
ระดับใหญ่ของโลกไปตั้งมันคุ้มทุน
อา อืมครับ
แต่อย่างไรก็ตามผมก็ อยากเรียนว่าวิธีการศึกษารายละเอียด การประเมิน การทำเป็นโมดูลโชว์ไว้นะครับตามศูนย์แสดงต่างๆเนี่ยของเรายังไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นคนไทยจึงอยู่ในความมืด
อืม
ก็ฟังเขา
ครับผม
แล้วก็นั่งคิดไปเราเลยปรองดองกันไม่ได้ครับ
อืมครับ
ทำพวกนี้ให้ชัดเจนแล้วคนไทยจะรู้ว่าประเทศจะไปทางไหน
อาจารย์กำลังสรุปว่าในส่วนของโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่บกน้ำอากาศทำเถิดตามเขาได้แต่บริหารจัดการให้ดี
บริหารจัดการให้ดีทำการศึกษาให้ละเอียด
ครับ
วางแผนให้เป็นมืออาชีพแบบที่พวกสถาปนิกหรือวิศวะเขาทำกัน
อ่า ครับผม หาแม่งานให้ถูกต้องมาให้ชัดเจน
ฮะ
และอย่าให้ตกเป็นภาระของภาษีประชาชน
ครับคือถ้าเอานักสังคมศาสตร์มาวางแผนเนี่ย
ครับ
มันจะมีแต่อากาศนะ เอาวิศวะมาทำตรงๆมันจะดี
ดรสามารถมองไงฮะในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นภาระของภาษีมีการ
จำเป็นครับ
securitize เกิดขึ้นการเป็นบอนด์ขายได้จริง
ครับ
ทำควบคู่กันไปเลยไหมฮะทำไปเลยทุกอย่างเลย
อย่างนะครับผมเห็นด้วยว่าเราต้องขับเคลื่อนประเทศด้วยระบบรางครับเพื่อลดต้นทุนโลจิสติกแต่วิธีการพัฒนานั้นบริการหาเงินทุนนั้นนะครับต้องดูให้เหมาะสมนะครับอย่างรถไฟทางคู่แน่นอนครับใช้งบประมาณประจำปีก็ได้นะทำเป็นงบขาดดุลก็ได้ในแต่ละปีนะครับผมว่าทำได้นะครับเพราะใช้เงินไม่มากนักนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ไม่กี่แสนล้านบาททำได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมมองถึงอย่างนี้ครับในการจัดสรรเงินกู้ครั้งนี้นะครับ2ล้านล้านบาทเนี่ยส่วนใหญ่จัดสรรไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ครับ
อืม
เป็นเงินถึง 1.27 ล้านล้านบาทครับคิดเป็นประมาณ
ครับ
63.8% สูงมากครับและภาระหนักเป็นตกที่รฟท.ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการรถไฟความเร็วสูงครับ
อืม ครับ
ซึ่งคิดเป็นประมาณ 40% ของเงินกู้ 2 ล้านล้านบาท
ครับ
ให้การรถไฟเนี่ยรับภาระหนักฉะนั้นผมเป็นห่วงครับ
อืม
เพราะเวลานี้เขาก็มีหนี้สะสมถึงประมาณ 110,000 ล้านบาทครับ
ถูกฮะ
จะทำอย่างไรครับ
อืม
รัฐบาลควรให้ความสำคัญระบบการขนส่งทางน้ำด้วยครับ
ครับ
ถือว่ามีต้นทุนถูกที่สุดถูกกว่าทางรางอีกครับแต่ให้เงินแค่
อ่า ครับ
1.5% เท่านั้นน้อยมากนะฮะต้องใช้ประโยชน์ทางน้ำแม่น้ำต่างๆให้เป็นประโยชน์สูงสุดมากกว่านี้ครับตรงนี้นะฮะ
อืม ครับ อืม เรื่องเขาอาจจะบอกว่าในส่วนของทางน้ำเองมีการพัฒนาไปไกลกว่าทางด้านของทางรางแล้ว
ไม่จริงครับไม่จริงเรายังเป็นรองมากครับโดยเฉพาะเป็นรองสิงคโปร์อยู่มากครับ
ครับผมอันนั้นด้วยภูมิประเทศหรือเปล่าฮะ
นะฮะ นั่นส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งและการบริหารจัดการที่ต่างกันด้วยนะครับ
นะ
ก็ผมเสริมนิดหนึ่ง
เชิญ ครับ
เพราะเราอาจจะขาดแง่มุมสำคัญที่
ครับ
ท่านสามารถพูดมา
ครับผม
ก็คือเรื่อง low cost airline
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นผมว่าเป็นหัวใจ คือทิ้งไม่ได้ ผมคิดว่าเป็นตัวหลักตัวเมน
อืม
เราไม่ต้องใช้เงินของเราลงทุนเอง
ครับ
แต่เราสามารถที่จะสร้าง พื้นที่สนามบินที่เรามีอยู่หลายสิบแห่งเนี่ยสร้างมูลค่าได้มหาศาล
ครับผม
มีเครื่องบินมาลงมีนักท่องเที่ยว ตรงนี้ผมอยากจะฝากว่าถ้า มันจะไปทางเหนือทางอีสานเยอะช่วยไปทำสนามบิน low cost ให้ทางใต้เยอะๆนะครับแล้วคนที่นั่นจะ happy
ครับผม
คือก็จะได้เป็นการเปรียบเทียบแข่งกันระหว่าง low cost airline กับรถไฟความเร็วสูง
อ่า
ระหว่างภาคกันไปเลย
อันนั้นจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าผลนั้นแตกต่างกันอย่างไรเทียบกับเม็ดเงินการลงทุนในทุกบาทเลยก็ว่าได้
จะเห็นชัดนะ ครับ ครับครับ
นะครับต้องติดตามกันในอนาคตครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นมหากาพย์การลงทุนเลยก็ว่าได้ไม่ได้จบภายในปี2ปีอย่างแน่นอนผ่านวาระไหนไปแล้วก็ตามนะฮะอนุมัติกันมาเป็นพรบแล้วแต่เม็ดเงินลงทุนไม่ได้สร้างพรุ่งนี้เสร็จครับต้องรอดูด้วยนะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและการบริหารจัดการต่อจากนี้ด้วยต้องขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับดร.สามารถราชพลสิทธิ์นะครับและทางด้านของรองศาสตราจารย์สมเกียรติโอสถสภาครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของรายการเรื่องเด่นอาเซียนในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าติดตามกันต่อทุกวันอาทิตย์ 19:30 น.นะครับทาง TNN 24 หรือ True Vision ช่อง 7 สัปดาห์นี้ผมและทีมงานและแขกรับเชิญของเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นร้อนเลยก็ว่าได้เพราะว่ากำลังเป็นม็อบนะฮะมีการชุมนุมกันตอนนี้ปัญหาของราคาทั้งข้าวทั้งยางเนี่ยในวันนี้ในปีนี้คืออะไร
ในเมื่อสิ่งที่ เกษตรกรเคยได้
อืม
แล้วกลับลดลงไปในระดับที่คิดว่าตัวเองไม่คุ้ม เพราะนั้นเขาก็เกิดการเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
มองไปในอนาคตที่ผมเห็นเป็นปัญหาใหญ่มากก็คือว่าภาคใต้ที่ปลูกยาง
อืม
กำลังจะเกิดการสูญเสียความสามารถในการแข่งขันอย่างรุนแรง